อ่ะ สวัสดีครับ เบ็ดตกกุ้ง สมยศ หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับพอดีมีสินค้าตัวใหม่ กำลังนิยมในหมู่มือโปรก็คือ ตัวเบ็ดเข็มเย็บแผลดัดเบอร์สามสิบหกนะฮะ เข็มมันจะหนากว่าทั่วไปที่ตลาดเขาใช้กัน ทั่วไปที่ตลาดใช้จะเป็นเบอร์สามสิบสองไม่ก็ยี่สิบแปดนะครับ เดี๋ยวจะ คือเบอร์สามหกเนี่ย เอาไป test ด้วยตัวผมเอง test ก็ ก็ลากดีอ่ะคือเน้นลากเลยฮะเพราะช่วงนี้มีกุ้งใหญ่เยอะนะให้ดูความต่าง ยาวใหญ่หนากว่าเข็มทั่วไป ก็ดัดเป็นทรง ตัวท็อปของผมนะฮะทรงลากก็คือทรง แซบเดอร์ ลากดีมันเข้ากล้ามดีมันพลิกไวเบ็ดน้ำหนักเยอะแต่ไม่ต้องไปใส่เหยื่อก็ได้นะครับใส่มันก็อาจจะไม่กิน เพราะเบ็ดมันหนักมาก เริ่มกันเลย เริ่มก็ดีเลยโฟกัสไม่จับ หาปรับแสงแล้วนะครับ พอได้อยู่นะครับ ทรงแซบเดอร์เนาะ อันนี้ผมจะยกเกสรค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเพื่อจะเน้นไปทางล็อกกล้าม เพราะเดี๋ยวนี้กุ้งไซส์ร้อยกว่ามีมีเยอะ อ่า อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก การก๊อปเบ็ด ป่าลักนะครับป่าลักจะมีตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ มีข้อข้องอตรงนี้ ก็ไปตกกุ้งพวกไซร้อยนะครับ ลากกุ้งใหญ่ เสร็จแล้ว คน ที่ดูคลิปแล้วไปดัดกันก็อาจจะ มันต้องเน้นความแม่นนะครับต้องจำองศาถ้าดัดบ่อยๆมันจะดูออกว่าเนี่ยต้องงอตรงนี้งอตรงนี้งอเท่าไหร่นะ นี่ส่งไปให้พี่การลุนใช้ก็ได้เยอะนะส่งไปให้บางวิทย์ใช้ เพิ่งส่งรีวิวเมื่อวานก็ได้เยอะ คือเบ็ดตัวนี้ทำงานได้ไว ลากได้ไวเพราะมันมีน้ำหนักพอเจอตัวกุ้งปุ๊บก็ล้างต่อเบ็ดก็จะพลิกคว่ำง่าย คว่ำใส่ก้ามเดี๋ยวทำเสร็จเราจะ ทำให้ดู เวลาแข่งบุฟเฟ่สมัยก่อนผมก็จะใช้ตะเข็มสามหกนะฮะเมื่อก่อนสั่งมาติดไว้ใช้เองแค่ซองสองซอง อ๋อ แฟบเดอร์เข็มเย็บแผลเบอร์สามหกนะฮะตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ สนใจก็ สั่งกันมา โควิดก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับไม่รู้บ่อมันจะปิดอีกหรือเปล่า วันที่ทำคลิปนี่วันที่ วันที่เก้า เก้าเมษายน อันนี้อยู่ในขั้นตอนแต่ง แต่งลบคมนะครับเพราะว่าเข็มตัดแล้วเนี่ยมันคมมาก ถ้าไม่เอาออกมันจะ ค่อยๆกัด พี อี ขาด เสร็จก็เหมือนเดิมนะครับบากข้างใช้กระดาษทรายนะบากข้าง ใครจะซื้อไปดัดเองผม เข็มเย็บแผลซองละ สามร้อยห้าสิบบาทมีสิบสองเข็มนะครับมีเบอร์สามสิบสองและก็เบอร์สามสิบหก แต่ตกปกติไม่ต้องไปสั่งนะครับเบอร์สามสิบหก สามสิบหกเรียกไว้ลาก อันนี้บากขอบเพื่อว่าให้ พี อี มันเกาะนะฮะ ถ้าใครเคยดูคลิปก็ จะรู้อยู่ ไปเล่นได้เลยนะฮะกุ้งไทรอย นี่ผมซื้อมีครีมเอาครีมล็อกอันเล็กๆมาช่วยจับมันจะได้ไม่เจ็บมือ เวลาบาก นี่ผมใช้ พี อี สามเลยนะครับมันไม่ได้เน้นกุ้งกินอยู่แล้วไม่ต้องไปไปใช้ พี อี เล็กเพื่อพรางตากุ้ง เน้นขัดขืนอย่างเดียวอะลากผ่านกล้ามแล้วก็ล็อก เงื่อนทั่วไปของผมนะครับ ไม่ค่อยมีใครผูกเงื่อนนี้นะส่วนมากเขาจะผูกกันอีกเงื่อนหนึ่งเงื่อนเกลียว มาเสร็จแล้วมันจะเป็นเกลียว สองขวด เดี๋ยวเฮียวางไว้ก่อนเลย อ่ะ อ่ะนี่ครับ น้ำส้มมาส่งนะครับ แล้วก็เราก็ไล่เงื่อนไปให้มันอยู่เนี่ยให้มันอยู่จุดที่มันควรตัวเบ็ดเขาอยู่กันอ่ะ ใช้ พี อี สาม เพื่อความทนเวลาลากจะกระชากแรงๆก็ ก็จะอยู่ได้กันเป็นปีนะครับ แต่หน้ามันเปิดแบบเนี้ยให้ระวังอย่าไปโดนหลังคา วัดแค่พอประมาณเนี่ยสายลากผมจะเอาไม่ยาวมากนะครับมันจะได้อยู่ใกล้ลูกหมุนมันจะไม่แกว่ง อันนี้เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับแต่ผมจะผูกไม่ยาวนะเบ็ดลาก ใครชอบดัดก็ดัดกันเองนะครับ ผมสอนให้ดัดแหละแต่ถ้าใครขี้เกียจดัดก็สั่งผมนะฮะ ร้อยห้าสิบ สำหรับผมว่า มันก็ราคาสูงอยู่นะครับ แต่ใช้คุ้มแน่ เสร็จแล้ว ไม่ต้องเหยาะกาวก็ได้นะครับแต่จะให้ชัวร์ก็เหยาะกาวมันหน่อย อันนี้ส่งไปให้บ่อบัดดี้ใช้ ให้ลูกค้าบัดดี้ใช้แล้วใช้ตอนแรกเขาเห็น พี อี ใหญ่เขาก็ไม่กล้าใช้ แต่พอลองหยิบมาใช้ดูใช้ดีเลยสั่งอีก เหยาะกาวหน่อยก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เรื่ององศานี่อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ แต่บอกง่ายๆว่าดัดร่องเนี่ยร่องเบ็ดระหว่างก้านกับเกสรเนี่ย ความกว้างให้เหมาะกับขนาดกุ้งที่เราจะไปตกแต่ละวัน เดี๋ยวมาเทสให้ดูว่ามัน พลิกเข้าก้ามไวมากนะกาวผมติดไปแล้วครับ ให้ดูให้ดูองศาก่อนฮะเกสรมันจะตั้ง เอาวางไว้เฉยๆกุ้งจับกินวัดปึ้งยังไงไม่ติดปากหลุดปากมาก็เกาะปีนะฮะ อ่ะดู ยังไงก็พลิกล็อกก้ามครับ ถ้าไหนมันก็พลิกเนี่ย เบ็ดดี การที่ยิ่งอยากให้มันพลิกเร็ว ต้องดึงฝั่งเกสรเนี่ยให้สูงยิ่งสูงยิ่งพลิกเร็ว ส่วนถ้าบางสำนักเกสรเนี่ยจะสั้นถ้าสั้นเขาจะเน้นปากกับกีพอเจาะปึ๊กติดปีเลย แต่เบ็ดผมก็ได้หมดนะครับ ลองดูเนี่ยมันก็พลิกเนี่ยถ้าเป็นหน้ากุ้งมันก็พลิกเนี่ยก็ล็อกมานะฮะมันก็จะได้กีมา อ่ะนี่ เบ็ดเนี่ยมหัศจรรย์สั่งได้เลยนะครับ สายลากไม่ต้องใส่เหยื่อก็ได้ ล็อกก้ามไงอยู่อะล้างล้างแล้วก็เคาะปึ้งก็อยู่แล้วตรงนี้ ส่วนบ้าก้ามกุ้งมันจะลอยนะ ก็ลองดู อ่ะ ต้องกระชากมันหน่อยนะถ้ามันเริ่มล็อกถ้ารู้สึกว่าแน่นแล้วก็กระชากมันแต่นี้น้ำหนักมันเบา อ่ะโอเคครับสั่งกันมาได้ทางเพจนะครับ ขอบคุณครับ